ไง
เอาเอาเพลงเพลงไม่มีเอาเอา
อืม เปิดเพลงฟังเหรอคะ
ฟังเพลง หาเพลงฟังหน่อย
จริง
ก็ไปดึงแค่นั้นออกเลย
อืมหลุดเลย
อันนึงจึงดึงออกเลยอันทั้งครึ่ง
มันหูจะหอดยาไหมครับ
เอายาเฮ็ดหวานเย็นหน่อย
แม่เอายาให้บ้านหมด
อ่า
เอามาเอามาดูดดูดดูด
มากิน
ใช่
ไม่ใช่โปโป้
ไม่ใช่ฟังปู
ยายาว่ากัน ใส่ไว้ใส่ตรงนี้ ใส่ไว้เลย เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป เสียบใหม่
เจ็บ เจ็บใหม่นะ ตั้ง
จ้าจะไปจับเดี๋ยวมันหลุด
เสียบใหม่แล้ว
จ้าจ้าดิมือ
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนจ้าทุจ้าแล้วทุจ้า
จ้า
โอ้ถอดแล้ว
ถอดแล้วโอ้มาใส่ใหม่มา
ใส่ใหม่ใส่ใหม่
ใส่ใหม่
อ้าวตกเล
เอา
ย
หนำให้หนำเจียบเนาะ
เสียบใหม่เสียบใหม่
นี่นะครับ เจียบแล้ว
อ้า
อ่า
ว
จับมือหน่อย
เสียบใหม่
เจียบไหม พูดก่อนเจียบไหม เจียบไหม ไหน เออ มามามาให้หนำเจียบมา
เสียบใหม่ เสียบใหม่เสียบใหม่
มาให้ทำอะไร ให้ทำอะไร ให้เจียบใหม่ไหม ให้หนำทำอะไร ให้ทำอะไร
ใช่ยังวะ
อืมบ่ะ